คนไข้พบหมอฟันล่าสุดเมื่อไหร่คะ
คุณหาหมอฟันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
โอ้จำไม่ได้เลยครับ
ไม่ค่อยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่าง รู้สึกว่าไปแล้วต้องเสียเวลาทั้งวัน ก็เลยยังไม่ไปดีกว่าค่ะ
ถ้ายังไม่เจ็บอะไรก็ไม่น่าเป็นอะไรมั้งคะ
โอ้ราคาแพงด้วยครับแต่ว่าฟันตอนเนี้ยมันยังไม่มีปัญหาอะไรอ่ะไม่ต้องไปก็ได้มั้ง
คนไข้ทราบไหมคะว่าเราควรจะพบหมอฟันทุกหกหรือแปดเดือนค่ะ
ถ้ารอให้มีอาการอย่างเช่นปวดฟัน เสียวฟัน หรือว่าแก้มบวมแล้วค่อยมาหาหมอฟันเนี่ย ก็มักจะเป็นเยอะแล้วนะคะ ควรจะมาตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอ
ถ้ามาพบหมอฟันตอนที่ยังไม่มีอาการอะไรแล้วเราตรวจมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ การมาพบหมอฟันเพื่อตรวจก็เหมือนเวลาเราตรวจสุขภาพทั่วๆไปค่ะ เพื่อที่จะตรวจดูว่ามีความผิดปกติหรือยัง ถ้ามีผิดปกติตั้งแต่เริ่มต้นเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงที ที่ศูนย์ทันตกรรมสมิติเวชชลบุรีเราได้เตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับหมอทำไมต้องไปถึงคลินิกทันตกรรมสมิติเวชชลบุรีต้องไปถึงชลบุรีเลยเหรอครับ
ที่ศูนย์ทันตกรรมสมิติเวชชลบุรีนะคะ เรามีคอนเซปต์ที่ว่า เราไม่อยากให้คุณสูญเสียฟัน เพราะฉะนั้นการที่ไม่ให้สูญเสียฟันก็คือเราสามารถเจอโรคตั้งแต่เริ่มต้น ที่นี่เราใช้การตรวจนะคะที่ใช้ intraoral camera มีกำลังขยายสูง สามารถตรวจได้ทุกซอกทุกมุมในช่องปากเลย เราจะเห็นสิ่งที่กำลังผิดปกติตั้งแต่เริ่มต้นรอยผุเล็กๆนะคะ อยู่ซอกไหนซอนไหนเราสามารถที่จะตรวจเจอได้หมดนะคะ แล้วในขณะเดียวกันคนไข้ก็สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยว่า ตรงไหนในช่องปากตัวเองที่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นการตรวจฟันด้วยกล้องเป็นการ ให้ early detection นะคะให้มีการตระหนักรู้หลังจากที่เราตรวจด้วยกล้องแล้วนะเราพบว่ามีรอยโรคที่ผิดปกติ ในบางกรณีที่จำเป็นต้องได้รับการวินิจฉัยนะคะอย่างเช่นนะเราจะตัดสินใจว่าฟันซี่นั้นสมควรที่จะรักษารากฟันใหม่หรือไม่หรือจำเป็นจะต้องถอนฟันหรือไม่เราก็จะมีการเอ็กซเรย์ดิจิตอลนะคะที่มีกำลังขยายสูงมีความคมชัดมีทั้งสองมิติและก็สามมิติทำให้เราสามารถวินิจฉัยได้แม่นยำมากขึ้น
แล้วอย่างคนที่ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นจะต้องทำยังไงอะคะ
สิ่งแรกเลยก็คือคนไข้จะต้องมาตรวจก่อนนะคะมาตรวจแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราเจอว่ามีความผิดปกติหรือมีโอกาสที่จะมีความผิดปกติโอกาสที่ทำให้เกิดโรคเราก็แก้ไขสาเหตุนั้นซะการพิมพ์ปากสะดวกรวดเร็วมากเพราะว่าเราสามารถใช้เวลาในการพิมพ์ปากได้ขันไกลนึงนะคะเราใช้เวลาในการถ่ายภาพไม่ถึงหนึ่งนาทีอาจจะประมาณสี่สิบห้าวินาที
ครอบฟันเนี่ยก็ทำจบภายในหนึ่งวันเลย ก็จริงๆมาที่นี่ก็คือ same day solution
ถ้ามาทำที่นี่นะคะก็หลังจากที่เรากรอแต่งฟันแล้วคนไข้ได้ครอบฟันแล้วยังมีเวลาเหลือไปทานปูไปชมทะเลบางแสนได้สบายมากเลยค่ะ
โหแพงแน่เลยครับอย่างเงี้ย
เพราะว่าเรามาหาฟันตอนมีอาการไงคะก็เลยต้องแพงเพราะว่าเวลามีอาการอ่ะเราต้องรักษาเยอะพอรักษาเยอะค่าใช้จ่ายก็แพงค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่มาเจอมารักษาตอนที่ยังไม่มีอาการนะคะไม่แพงค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องรักษารากฟันต้องทำครอบฟันหรือถอนฟันแล้วใส่รากเทียมหมอยอมรับค่ะว่าคนไข้ต้องจ่ายราคาสูงขึ้นนะคะแค่ฟันไม่ผุก็รวยแล้วอะค่ะเพราะว่าเรามี เทคโนโลยีทั้งการตรวจวินิจฉัยที่แม่นยำเราสามารถวางแผนตำแหน่งของรากฟันเทียมเราสามารถสร้างไกด์ในการที่จะผ่าตัดในการปลูกรากฟันเทียมรวมทั้งสามารถที่จะสร้างครอบฟันบนรากฟันเทียมได้เสร็จภายในหนึ่งวัน
รู้อย่างนี้น่าจะมาหาหมอตั้งนานแล้วค่ะ
มีคนไข้คนหนึ่งของหมอมาเล่าให้ฟังว่าเวลาวันแม่วันพ่อหรือเทศกาลที่มีความสำคัญนะคะ ลูกก็จะมารับเราไปทานข้าวข้างนอกบ้านแต่ เขาไม่สามารถเคี้ยวอาหารที่ลูกๆพาไปทานได้เขาก็มีความรู้สึกว่ามันชีวิตมันไม่ได้เติมเต็มก็มาปรึกษาที่จะใส่ฟันค่ะเนื่องจากการใส่ฟันปลอมกรณีที่ไม่มีฟันเลยเนี่ยบางครั้งสภาพในช่องปากไม่สามารถที่จะใส่ฟันปลอมแบบปกติได้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รากฟันเทียมในการช่วยยึดฟันปลอมถอดได้ให้แน่นนะคะจริงๆรากฟันเทียมก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งซึ่ง เอามาตอบโจทย์ให้กับวัยนี้ละค่ะวัยที่ต้องมีการสูญเสียฟัน เพราะฉะนั้นการปลูกรากฟันเทียมในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีอันตรายใดๆสามารถที่จะทำได้ในทุกกลุ่มทุกทุกวัยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยนะคะในการใช้รากฟันเทียมแล้วยิ่งในปัจจุบันนี้เรามีนวัตกรรมช่วยให้การผ่าตัดการใส่รากฟันเทียมในผู้สูงวัยเนี่ยแม่นยำมากขึ้นเสร็จเร็วมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะรับการรักษาได้หลังจากที่รับการรักษาเสร็จคนไข้กลับมาเล่าให้ฟังพร้อมกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะบอกว่าตอนนี้ชีวิตมีความสุขมากที่สามารถที่จะ ไปทานอาหารนอกบ้านกับลูกๆได้
อื ม เรื่องสุขภาพฟันเนี่ยเราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
ที่นี่นะคะ คุณหมอทุกคนเนี่ยก็จะดูแลคนไข้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ห่วงใยนะคะ บุคลากรไม่ว่าจะเป็นพี่พยาบาลหรือผู้ช่วยทันตแพทย์เนี่ยก็ใจดีช่วยดูแลทุกคนตามปัญหาของแต่ละคนเลยค่ะ
ที่ศูนย์ทันตกรรมสมิติเวชชลบุรีเรามีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งก็คือเราอยากดูแลคุณ ให้เหมือนคนในครอบครัว คือ เหมือนกับเราก็กำลังทำฟันให้กับคนที่เรารัก เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราทำฟันให้คนที่เรารัก เราก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารักถ้าคุณมีสุขภาพช่องปากที่ดีมีสุขภาพของเหงือกและฟันที่ดีนั่นหมายความว่า quality of life คุณภาพของชีวิตก็ย่อมส่งเสริมไปด้วยคุณก็จะสามารถเข้าสังคมได้ดีทานอาหารที่มีประโยชน์ได้ถูกไหมคะมันก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรง ศูนย์ทันตกรรมสมิติเวชชลบุรีรู้ทันทันตกรรมที่นี่ค่ะ